เนี่ยผมจะต้องทำอะไรกินเนี่ย มันใหญ่จัด นี่ ผมจะต้อง เดี๋ยวผมจะหั่นเป็นแว่นๆนะ แล้วก็แช่เย็นนะใส่ถุงแช่เย็นนะ เอาหัวมันไปต้มนะ ปลาสวายนะครับ เหมือนปลาบึกเลยนะ เนี่ย เหมือนปลาบึกเลยนะครับ เขายิงได้ เขามาฝาก พี่เขาหามาฝาก ตัวบักเอฟเลยครับ ตัวใหญ่มากนะ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่อย่างนี้ไม่ใช่ปลาไข่นะ หัวมันเบลอเลยนะ จะหั่นเป็นแว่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 นแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะ อยากกินก็เอามาทอดไง อยากกินเราก็เอามาทอด เขายิงได้นะ ของยิงได้นะเนี่ย ดูหัวมันเนี่ย ดูหัวแค่ต้มเนี่ยก็อิ่มไหมนะ สับต้ม ตัวผมก็จะหั่นไว้นะ เนี่ย ไว้แช่น้ำปลานะ แช่น้ำปลาแล้วก็ทอด เราต้องใช้ตู้เย็นนะ เราจะไปทำแดดเดียวไม่ได้ เดี๋ยวไอ้นั้นลงหนอน ลองหั่นเป็นแว่นๆ มีดต้องคมนะครับ ตอนแม่อยู่แม่เขาจะ ทำมันเนี่ยโอ้โห แต่เนี่ยมันลำบากตรงนี้เนี่ย ต้องใช้ค้อนนะครับ ค้อนตีเลยมีดตับตับ กระดูกมันใหญ่ ทำอะไรดีครับ นี่ หนาไปเนี่ยเนาะ กินหนาไปมันต้องต้มไหมเนี่ยเนี่ย <laughs> คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ